กว่าจะมาเป็นโฟร์มดอะมันไม่ง่ายนะเว้ย
มันไม่ง่ายนะเว้ย หายใจ อ่อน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 หนึ่งสองสามเลิฟหัวใจกำเลิฟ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 ฉันกำเลิฟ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  love you สวัสดีค่ะ อยู่กับวันในช่องมดนภัสนะคะ วันนี้ก็คือทุกคนเห็นว่าทำไมฉันไม่อยู่ที่นี่ที่เป็นสตูดิโอเต้นอ่ะฉันไม่ได้มาคนเดียว ฉันพาเพื่อนฉันมาด้วยมาค่ะเปิดตัวแขกรับเชิญ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงเลยตกขอบไปนะกูจะบอกให้
พอดีตื่นเต้นแล้วรีบไงก็เลยเลยไปนิดนึง
พอดีว่าทำ cover เพลงแล้วคนบอกว่าอยากให้โฟมาแต่ทางนี้กูไม่ได้ cover เพลง
ถ้าเกิด cover เพลงไม่ต้องชวนกู ใครอยากดูไปดู MV ไปดู MV เก่าไม่ต้องไม่อยากแบบอยากให้ร้องสดอะไรเงี้ยร้องไม่ได้
ไม่ก็จ้าง
เฮ้ย ถ้าเกิดร้องสดได้แต่ว่าจะสะดวกเป็นงานจ้างมากกว่าอะไรอย่างงี้
ถ้าการจ้างนี่คือเต็มที่มาก
ถ้าเกิดงานจ้างคือร้องสดได้
ร้องสดได้
ถ้าเกิดงานแบบงานฟรีร้องไม่ค่อยถนัด
เจ็บคอ
เจ็บคอ
เจ็บคอ ไม่วันนี้เราไม่ได้มาร้องเพลงแต่วันนี้เนี่ยเราจะมา cover เต้นเพลงตัวเองประเด็นคือท่าที่ทุกคนเห็นใน MV นั้นเราเปลี่ยนท่ากันมาแล้วมันมีอีกเวอร์ชันหนึ่งอีก
อันนี้คือเรื่องจริงที่แรกที่เดียวเลยนะคะที่คุณจะได้รับการเปิดเผยข้อมูลที่แท้จริง
ใช่
ว่ามันมีเบื้องลึกเบื้องหลังความที่แบบเราเด็กๆอะเนาะความที่แบบเรางองแง
เบื้องหลัง
ก็มี
ความที่แบบว่าไม่
เอาหนูของ่ายกว่านี้ อันนี้มันยากไปหนูไม่ได้
ความสามารถกูมีเท่านั้นแหละ มันก็เลยออกมาเป็นแบบนั้น
อ่ะเอาเพลงแรกเลยหายใจเป็นเธอ
จะบอกว่าเกือบทุกเพลงเลยนะที่มันมีเรื่องราวเกี่ยวกับการเต้นของเราสองคน
ใช่
แล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีเรื่องอะไรให้พูดเยอะมากเช่นเพลงแรกที่หมดบอกถูกต้อง
คือจริงๆแล้วว่าท่าที่ทุกคนเห็นง่ายๆว่าแบบ หายใจเข้าก็ เธอ ออริจิจริงๆก็คือ
อย่าเพิ่ง
ฮะ
ให้เขาอะไปดูภาพก่อนว่าที่เราเต้นอะเต้นกันยังไง
อ่ะงั้นไปดู
อะไปดูก่อน
หายใจเข้าก็หาเธอ หายใจออกก็หาเธอ
อ่ะมันก็จะประมาณนี้แหละท่าเต้นนะอ่ะมันก็อย่างที่ทุกคนเห็นใน
ใช่
MV กันนะคะแต่จริงๆแล้ว origi ที่ครูสอนเต้นสอนโฟร์มดมันไม่ใช่แค่บิดไหลแค่นี้
ขอโทษนะคะเราต้องใช้พื้นที่เราต้องถอยหลังหน่อย
อ่ะงั้นพื้นที่นี้เป็นของมึงมึงเอาเลย5 4 3 2 ตึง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 
เฮ้ยไม่ใช่แล้วเพลงมันไม่ใช่จริงๆจะบอกว่ามดอะเต้นท่าที่ครูสอนได้นะ
ไม่ใช่ ใช่
แต่คนที่เต้นไม่ได้คืออีนี่ อีนี่เต้นไม่ได้
ไม่คือต้องมึงเขาต้องบอกเขาอย่างนี้ก่อนว่าคือกูอ่ะเรียนเต้นตั้งแต่เด็กแต่โฟอ่ะไม่ได้เรียนเพราะฉะนั้นเรื่อง
เรียนเต้นมา
basic ของการเต้นอ่ะแต่ละคนมันก็คือไม่เหมือนกันอันนี้ต้อง
ใช่
ทำความเข้าใจกันก่อน
ใช่ อะไรมึงจะอะไร
บอกว่าห้องข้างบนสวยกว่า
ช่างจะถ่ายห้องนี้แหละ กูจะถ่ายห้องนี้แหละไม่เป็นไรเราเป็นคนเก๋ๆเราเปลี่ยนทุกห้องได้
เพลงละห้องเลยเพลงนึงห้องนึง
เพลงหนึ่งก็ห้องหนึ่ง เราเป็นผู้หญิงเก๋ๆจะบอกว่าถ้าเกิดสังเกตใน
เราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
MV ดีๆนะมดทำท่าที่ถูกต้องนะมึงไม่ได้ทำเหมือนกูนะคะ
ไม่เนาะ
จริงๆแล้วเราต้องทำยังไง
อ่ะ
หายใจเข้าก็เฮ้อเธอเอาไม่ใช่ ใช่ป่าวะ ใช่ใช่ใช่ถูกแล้ว ใช่เพลงหายใจเป็นเธอท่อนฮุกนะคะ
ท่อนฮุก มันแค่เหมือนแบบเอียงไหล่ไปแค่นี้ใช่ไหมบิดแค่นี้แต่
บิดไหล่
origi จริงๆคือมันต้องม้วนไหล่ นั่นก็คือ วึบ
เออ
มัน advance กว่าเว้ย
มึงเข้ามาใกล้ๆกล้องแล้วม้วนให้กล้องดู
นี่ มันต้องนี้ วึบอย่างนี้มันจะไม่ใช่แค่เอ๊ะอย่างนี้ไม่ใช่
เข้าใจไหมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมึงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมึง กูจะทำให้ดู
ลองทำมา
มึงถือไม้หน่อย
เดี๋ยวกูถือไม้ให้มาหนึ่งสองสามหายใจ เข้าใจไหมทุกคน
ทำไม่ได้คือแล้วมันคือแบบอย่างเงี้ยมึงคือมันไปหมดเลย
คือมึงไม่ได้ไปแค่ไหล่อะแต่มึงแม่งไปแบบ
เออ
แบบอย่างเงี้ยไปทั้งแขนอะ
แค่ มึงขากูก็ไปเดี๋ยวให้ดูขาที่กูทำเนี่ยเข้าใจไหมทุกคน
หายใจเข้าก็
แล้วครูสอนเต้นเลยบอกว่าไม่ได้ลูก
ไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นก็เลยเปลี่ยนท่าเต้นไปเลยง่ายกว่า
ใช่เขาก็เลยบอกว่าโฟทำท่าไหนได้ก็เลยว่าทำได้แค่นี้ค่ะถ้าเกิดบิดไปบิดมา
บิดอย่างเงี้ย
มันยังพอได้แต่ถ้าเกิดยกข้างนี้ได้แต่ข้างเนี้ยคือขามาและทำไม่ได้กว่าจะมาเป็นโฟร์อะมันไม่ง่ายนะเว้ย
มันไม่ง่ายนะเว้ย
งั้นถามนิดนึงตอนเนี้ยใครที่เป็นแฟนคลับโฟร์มดแล้วชอบเพลงนี้คุณลองทำตามซีที่คุณทำเนี้ยบิดอย่างเงี้ย
บิดอย่างเงี้ย
สองข้างว่าคุณถนัดไหมว่ากว่าจะแบบหายใจเข้าอย่างเงี้ยกว่าคุณจะ
ข้างซ้าย
<laughs> ขยับได้อะมันยากหรือเปล่าถ้าเกิดคุณว่ามันยากเกินไปแล้วแบบเนี้ยดีแล้วคุณต้องขอบคุณเรานะ
ใช่ ต้องขอบคุณโฟนะไม่งั้นมันจะไม่เป็นแบบท่าโฟโมติดทั่วบ้านทั่วเมืองแบบนี้นะเว้ย
อ๋อ ใช่เพราะฉันบอกว่าครูเต้นไม่ได้ยังไงก็เต้นไม่ได้
เดี๋ยวเต้นท่าแบบใน MV
ใน
อีกรอบหนึ่ง
อีกสักรอบนึงอันนี้แบบว่าจะเต้นให้ดูแบบว่าจบฮุกเลยนะคะทุกคนโฟจะไม่พูดอะไรแล้วนะเพราะว่าโฟเหนื่อยแล้วค่ะ
อีกสักรอบหนึ่ง หนึ่งสองสาม
หายใจเข้าก็ หายใจออกก็
เธอ
หายใจเข้าก็ หายใจออกก็
อันนี้มัน
อันนี้ถูกต้องคือเพิ่มอันนึงแล้วก็ลงอันนึง่
เออ ใช
แต่ว่าหลายคนก็จะชอบแบบเพิ่มนี้ไปสองข้างเลย
โดยเฉพาะมึงค่ะ
กูนี่แหละ
มันก็ประมาณนี้
มันก็จะประมาณนี้อ่ะเป็นไงต้องหยิบไมค์หยิบไมค์เหนื่อยไหม
กูถามคำเดียวเพลงที่สองมึงจะเปลี่ยน location ไหม
เอาหัวกูมาอย่างนั้นสิ
อ้าวเปลี่ยน location
เอาล่ะเราเปลี่ยนเพลงด้วยกูเปลี่ยนห้องเต้นด้วยเลย
คนอย่างเราต้องไม่ธรรมดาเราเป็นคนเก๋ๆ
เราต้องไม่ธรรมดา อ่ะเพลงที่สามกูไปเต้นหลังคานะ
เพลงที่สามรบกวนมึงเต้นคนเดียวได้ไหม คือกูเดินไม่ไหวแล้วเด้อ
อ่ะมาเพลงที่สองค่ะเพลงที่สองก็คือเพลง Love Love
แต่จะบอกก่อนนะมดว่าหลายๆคนที่เต้นเพลงLove Love เนี่ยส่วนใหญ่เขาทำเหมือนกันนะเขาทำอย่างนี้แต่จริงๆแล้วผิดนะ
ถ้าทำอย่างนี้ จริงๆแล้ว Love Love มันจะต้องอย่างนี้
ทุกคนเนี่ยเป็นไงพวกเราสองคนเก่งวะ
เก่งปะ
นี่เต้นอย่างนี้นะไม่ใช่อย่างนี้นะ
เหมือน กายกรรมกวางเจ้าอ่ะฟาลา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 
เออ มึงแล้วกว่ากูจะสลับอย่างเงี้ยกันได้ไอ้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเราเป็นคนแบบเต้นไม่ค่อยได้ใช่ไหมแล้วความที่จะแยกประสาทอะเธอจับจังหวะไม่ถูกเพราะจริงๆแล้วอะมันจะเป็นอย่างนี้อ่ะมดสาธิต
อ่ะมันจะเป็นอย่างนี้เราหัวใจกับ love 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 love
หยุด มึงแล้วมันไม่ใช่มีแค่มือ
มันมีอีกท่าหนึ่งที่ advance กว่านี้อีก
มันมีขาด้วยจังหวะเมื่อกี้ขาเราต้อง สลับกันด้วยนะ
เราหัวใจกับ love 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 love
เออ นี่สงสารไหมสงสารฉันไหมทุกคน
เดี๋ยวนะทำไมมึงดูขอความเห็นใจจังเลยวะ
คือคนแค่คิดว่าแบบเอ้ยน่ารักง่ายๆกว่ากูจะทำท่านี้ได้อะคือนานมากนะไม่ใช่แบบอ๋ออย่าอยู่เดี๋ยวก็มาเต้นได้มัน ไม่ใช่นะแต่สุดท้ายคือท่าเนี้ยพวกเราทำสองคนทำได้
No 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 แต่มีอีกท่าหนึ่งที่เป็นท่าที่ยังไงโฟก็ทำไม่ได้เว้ย
อีกแล้วอะ
เราตั้งชื่อท่ามันว่าท่าผีกองกอย
อยากจะบอกว่าทุกคนโฟเกลียดมากเลยโฟรู้สึกว่าไอ้มันผิดจังหวะไปหมดเลยอะ
เอางี้เดี๋ยวคนไม่ get ไปดู MV ก่อน
อ่ะไปดู MV ก่อน
ไปดู MV
เป็นแล้วใจมันอ่อนอ่อนอยากจะอ้อนเธอนะ
อ่ะใน MV มันก็จะประมาณนั้นถ้าคนสังเกตเห็น
อืม
เวลามดเต้นกับโฟเต้นท่าเนี้ยเต้นไม่เหมือนกัน
ใช่
เวลาฉันทำ
อ่ะ
อย่างนี้
อ่ะมดทำให้เขาดู
ชี้อย่างนี้ออกไปชี้อย่างนี้แล้วตัวไม่เป็นอย่างนี้เว้ยตึ๊บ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 
อ่ะ เธอเข้าใจไหมความแยกทีละส่วนอะคอเอวไหล่ตูด
คอเอวไหล่ตูด
มึงมันยากมากแต่จริงๆท่าเนี่ยมดอะเต้นได้อ๋อจริงๆไอ้มดเต้นได้ทุกท่าแหละที่ครูสอนแต่โฟก็คือฮัลโหลเต้นไม่ได้อะครูสามารถเปลี่ยนให้หนูได้ไหมคะที่มันแบบ
เต้นได้ เออ
เวลาหนูไปออกงานแล้วเป็นรู้สึกว่าสบายๆกว่านี้เออโฟลองพยายามเต้นแล้วกัน
ซึ่งสุดท้ายก็คือ
ก็ต้องเต้นไง
ก็ต้องเต้น
โฟก็เต้นใน MV แต่ก็คือเต้นได้เท่านั้น
ใช่
อ่ะเดี๋ยวปัจจุบันกูจะเต้นให้ดู
ออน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 
เมื่อมันไม่ได้จริงๆ
ถือไม้เหมือนเดิมดีกว่ามา
คือทุกคนเก็ตป่าว่า
กูขอ
ยื่นมาอย่างนี้ปุ๊บคอก่อนแล้วก็
แล้วก็ตัว
ตัว
แล้วก็คอไปแล้วก็อย่างเงี้ย
ตัวอย่างเงี้ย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 มึง
เงี้ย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 
คือตอนเด็กๆอ่ะเราแยกส่วนไม่เป็นเพราะเขาบอกว่าให้แยกทีละส่วน
ใช่
คือตอนนี้กูก็ยังแยกส่วนไม่ได้นะ
ไม่คือต้องบอกให้ว่าคือท่าอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมี basic การเต้นมาก่อนคือมันต้องเรียนเต้นถ้าเกิดอยู่ดีคนที่มันไม่ได้เรียนเลยแล้วอยู่ดีมาเต้นอะไรที่มันแบบ
เออ เออ
advance เนี่ยคือมันยากเว้ยอันเนี้ยฉันก็พูดแทนได้
อย่างเงี้ยเธอมันบิดไปบิดมาอย่างเงี้ยแล้วฉันก็เหมือนเป็นคล้ายๆหนังซอมบี้ที่เพิ่งจะแบบเพิ่งจะตายแล้วกำลังจะแบบที่กำลังจะแบบขึ้นมาเป็นซอมบี้ที่แบบเริ่มแล้วนะกูจะเป็นซอมบี้อย่างเงี้ย
หนึ่งสองสามเลิฟหัวใจกำเริบเลิฟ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 มันกำเริบเลิฟเลิฟเลิฟ love you แต่ถ้าใจมันอ่อน มึงเราจบเพลงนี้เลยได้ปะ โอ๊ย เอาล่ะมาเพลงต่อไปเพลงนี้เป็นเพลงที่ทุกคนก็ยังเต้นกันได้
ถามแทนเพื่อนทางบ้านที่ดูอยู่เฮ้ยมึงเต้นกันไม่ได้สักเพลงเลยเหรอ ทำไมมันเยอะขนาดนี้มีอีก
มีอีกเพลงนั้นก็คือเพลงละลายซึ่งที่ทุกคนเห็นใน MV นั้นน่ะนั่นคือ origi แล้วแต่เวลาที่เราไปเล่นคอนเสิร์ตจริงเต้นเองจริงกูไม่ทำแบบนั้นแน่นอน
ใช่ เราก็ยืนเฉยๆ
เราก็อยู่
เฮ้ยไม่ใช่มันจะมีเขาเรียกมันจะมีอยู่ท่อนมันไม่ใช่เป็นท่อนที่ร้องนะแต่ว่ามันเป็นท่อนที่จังหวะตบมืออ่ะเดี๋ยวลองไปฟังท่อนจังหวะตบมือกันนิดนึง
ไม่ใช่ ใช่ ถ้าตบมืออ่ะไป เห็นแล้วใช่ไหมว่าจะมีท่อนตบมือที่แบบ สวิงสว่างมาก
มึง จะบอกว่ายากมากพวกเราซ้อมกันอยู่ประมาณ
หลายอ่ะ
แค่อันนั้นอย่างเดียวนะซ้อมหลายวันมากๆเพราะว่า
ใช่
อะไรที่เราต้องมาเกี่ยวข้องกันเช่นแบบว่า
แต่หันมาตบมือแล้วมันมีหมุนด้วยตบแล้วหมุน
ตบมือมาหากัน คุณเอ๋ยคือฉันอะเต้นกับตัวเองดิฉันยังเต้นไม่รอดแล้วดิฉันต้องไปเต้นกับคนอื่นดิฉันก็คือแบบเชี่ยมันทำไม่ค่อยได้นะแต่สุดท้ายอะครูบอกว่าโฟ เพลงเนี้ยครูอยากให้เธอพยายาม
มันต้องมีท่านี้มันน่ารักครูบอกแบบนี้
ใช่เขาบอกว่ามันเข้ากับจังหวะดนตรีเข้ากับอะไรเงี้ยอยากให้มีโฟพยายามหน่อยได้ไหม
เออ แต่นางก็ทำได้
ก็คือต้องทำ
ก็ต้องทำ
ใช่ก็ต้องทำเพราะครูขอร้องมาก็เลยบอกว่าโอ่เคทำก็คือทำแล้วก็ฝึกอยู่นานมากจนสุดท้ายบอกว่าเราขอถ่ายเทคกันหลายๆรอบได้ไหมครูก็คือไม่ติด
ใช เออ ก็ไม่ติด
เราก็ตามนั้นเดี๋ยวเมื่อกี้ไปดูภาพกันแล้วใช่ป่ะว่าเราตบมือแต่ว่าในนั้นอ่ะมันเห็นไม่ครบเดี๋ยวเราจะเริ่มจากมด <laughs> เริ่มใช่
กู กู
เริ่มจากมดก่อนมดจะตบให้ดูว่าเป็นไงเพราะว่าโฟกับมดอะตบแบบไม่เหมือนกันด้วยนะมันคนละข้างกันอะไรอย่างงี้อยากให้มดตบให้ดูก่อน
อ่า ก็จะเป็น
ตึก
ตึงโต๊ะโต๊ะตึงโต๊ะหันมาตบกันตึง โต๊ะโต๊ะตึงโต๊ะโต๊ะ ตึงโต๊ะโต๊ะ ตึงแล้วก็หมุนแปะมึงหมุนอีกข้างหมุนอีกข้างหมุนอีกข้าง อย่างนี้
เป็นไง มันคิดว่ากูเต้นได้ไหมอ่ะ
advance ไหม
คือครูสอนเต้นเขาก็มั่นใจในกูจริงๆ
แล้วหลังจากผ่านมาหลายเพลงก็ยังให้ทำอีก
กูก็ยอมใจนะที่ครูเขาคิดว่าเออฉันจะผลักดันเด็กคนนี้ให้เต้นให้ได้เลยอย่างนี้
ก็ยอมใจ ไม่แล้วมันจะมีท่าท่อนฮุกด้วยที่
ที่เวฟต่อแขน
เวฟต่อแขนน่ะท่านั้นน่ะ
เดี๋ยวกูอยู่ฝั่งนี้แน่นอน
กูต้องอยู่ฝั่งนี้ต้องจับมืออย่างเงี้ยใช่ป่ะแล้วก็อย่างเงี้ย
เขาบอกว่าเนี่ยอันนี้อยากจะให้เต้นแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยู่ด้วยกันเรารวมกันจริงๆอย่างอะไรอย่างนี้อย่างนี้มาก็ไม่รู้อะ
เอออยู่ด้วยกัน ไม่มันจะมีอย่างงี้กระใจมันหายละลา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 ไปกับเธอแล้วก็อันเนี้ยทำคนละข้าง
เอ้าแล้วกูเก่งด้วยกูแยก
เออเห็นไหมเออ
ปกติอ่ะฉันจะก๊อปอีโมดคือหันไปมองว่ามันทำยังไงแล้วก็จะหลุดตลอดว่าเออจะไปทำท่าเดียวกับมันแต่อันเนี้ยครูก็แบบว่าเฮ้ยทำคนละข้างนะทำคนละข้าง
เออคนละข้างแต่ขามันผิด
เอาอย่างงี้
เอออย่างงี้เออ
เออ เออเอา
ไปเออวนไหวแล้วก็ตกแขนแล้วก็
เนี่ยเลย
ลอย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 ไปอยู่ไหน
ทุกคน
ว่าไม่ได้นะ
อยากให้แบบอยากให้เม้นชมเราหน่อยอะ
มันต้องมีสภาพที่เป๊ะขนาดนี้
ดูมาถึงตอนนี้กดไลค์เยอะๆเลยนะ
กดแชร์ก็ได้อะกด sub กูก่อนดีกว่า อย่างแรกกด sub กูก่อนกูขอ
เป็นกำลังใจให้หน่อยเพราะว่ากว่าจะมาผ่านแต่ละเพลงเราฝึกกันแบบหลายอาทิตย์มากเป็นเดือน่มากๆเลยกว่าจะได้นะแล้วก็รู้แล้วนะว่าแบบมันเต้นยังไงนะคะลองไปฝึกเต้นว่าท่าที่ถูกต้องมันเป็นยังไงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเจอกันคอนเสิร์ตกับมิกาเซ่
ใช เป็นไม่ได้เนี่ยไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
เต้นไม่ได้ก็คือไมค์ก็คือจะไปเคาะที่ปั๊บปั๊บฮะไม่ได้
เดี๋ยว มึงเห็นหลายคนขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้ที่เราต้องมาบอกต่อเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตกับมิกาเซ่ใช่ไหมแล้วโก่ก็แบบเคยเต้นตามกันไม่ได้เราก็เลยต้องมาสอนมันมีอีกเพลงปะ
ใช มีอีกเพลงอันเนี้ยเพลงเนี้ยคือเป็นเพลงที่เปลี่ยนสไตล์การเต้นของเรามากเลยเว้ย
เพลงอะไรวะอ๋อ
อยากได้แฟนเก่าเพิ่มไหม
มึงอยากได้แฟนเก่าเพิ่มไหมอ่ะคือเขาวาง character ให้ฉันบอกว่าโฟจะต้องเป็นแบบเด็กแก่นๆหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสกอย
สกอยแล้วตัดภาพมาอีกทีกูวางลุกเป็น
คุณหนู เขาก็ฮะ อีมดเป็นลูกคุณหนู
กูเนี่ยเป็นลูกคุณหนูกูก็งงตัวเองเหมือนกันว่าทำไมกูได้ลูกบทลูกคุณหนู
แล้วใส่กันเต้นมันโจ๊ะไปสกอยก็บอกว่าอ่ะแล้วก็จะเต้นได้ไหม
แล้วสมัยก่อนคือท่าที่ฮิตก็คือท่าดึงดาวกูเต้นทุกวันเลยดึงดาวเนี่ย
คืออีมดได้ดึงเท้าเก่งมาก
ดึงแบบดึง
แล้วเราก็แบบเชี่ย
ตายห่าละ
เอาไงดีวะก็มีการเรียนนะสุดท้ายก็มีการเรียนการสอนว่าแบบเฮ้ยมันต้องทำท่ายังไงอะไรยังไง
เรียน ดึงยังไง จังหวะยังไง
ใช่เราก็เลยบอกเฮ้ยทำไมไม่สลับให้มดเป็นแบบเขาบอกไอ้มดมันเต้นได้อยู่แล้วคนรู้ ว่ามันเต้นได้แต่โฟเนี่ยคนจะเซอร์ไพรส์ว่ามึงเต้นได้ยังไง
เฮ้ยเต้นได้ยังไง มึงมาแบบนี้ได้ยังไง
เออ ใช่เราก็เลยต้องเต้นแบบนั้นแต่ว่าไอ้ท่าแบบอยากได้แฟนเก่าเพิ่มไหมจริงมันเป็นแบบมันก็ออกแนวโจโจกันทั้งคู่นะ
มันก็เดี๋ยวโจะไม่แล้วจะบอกว่าท่าเนี้ย
อืม
คือท่า origi มึงก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
ใช่มันก็ไม่อย่างนี้เอออย่างเงี้ยอะไรก็ไม่รู้ ยากมาก
มันเป็นเหมือนเป็นท่ามันเป็นท่าอย่างนี้เว้ยแล้วคือเหมือนกัน
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อนจะไปดูนะ
อ่ะโอเค
ไปดู MV ก่อนว่าจริงๆแล้วเราเต้นยังไงเพลงเนี้ย
อ่ะไป
อ่ะไปดูก่อน
อยากได้แฟนเก่าเพิ่มมาเอาอีกคนนึงมาจะดีอย่างนั้นดีอย่างเงี้ยอีกสักคนยิ่งดีอยากได้
อ่ะดู MV เสร็จแล้วทุกคนเห็นแล้วเนาะว่าท่าเต้นจริงๆอ่ะมันเป็นยังไงคือมันจะไม่ใช่แค่นี้เว้ยมันจะไม่ใช่แค่เนี้ยมันไม่มีคอด้วยแล้วตอนแรกที่กูเห็นท่ากูก็มองว่าแบบ
อืม อืม ใช่
คออยู่เหรอวะ
เขาบอกไม่น่ารัก
น่ารัก
kamikaze ชอบหลอกเราด้วยความแบบน่ารักดีมาก
น่ารัก โฟร์มดทำแล้วกูน่ารักใครๆก็ต้องอยากทำตาม
น่ารัก เออเขาหลอกกูแบบนี้
หลอกกูทุกครั้งเลย
เอามาเต้นเต้นเต้นแบบที่ครูสอนให้เพื่อนๆดูนิดนึง
กูก็ทำ อ่ะ เอานิ้วโป้งออกมาก่อนแล้วมาอยู่ตรงนี้
อย่างนี้นะ
อ่ะแล้วก็โน้มตัวนิดนึง
เออไป
ไปอยากได้แฟนเก่า
แฟนเก่าเพิ่มนะเอาอีกคนนึงนะ
มา
แล้วมันคิด
ไอ้เหี้ยกูยังไงตัวเองกูเต้นไม่ได้ไงวะ
แล้วฉันตอนนั้นฉันทำไม่ได้
ไม่ได้นี่ทำไม่ได้โฟก็แบบ
ฉันทำบอกว่า
ถ้าเกิดมือจะต้องบิดขาต้องไปด้วย แล้วคอต้องอย่างนี้อีก
กูบอกกูแยกประสาทไม่ได้
ไม่แล้วประเด็นคือมันทำอย่างนี้เว้ยแล้วแขนมันต้องหนีบอย่างเงี้ย
เออ
มันก็แบบ
เป็นไก่ฉันเต้นเป็นไก่อย่างนี้อย่างนี้ฉันเต้นอย่างนี้เว้ยแล้วครูก็บอกไม่ได้
ไม่ได้
เดี๋ยวเต้นให้ดูว่าเต้นยังไงที่ฉันเต้นอ่ะนะ
อ่ะหนึ่งสองสามอยากได้แฟนเก่า แฟนเก่า
กูทำอย่างนี้
กูขออันนี้กู
เออไม่ได้ค่ะทุกคนบอกกูทำได้แบบนั้นทุกคน
ขอ ทุกคนเห็นโฟเต้นท่านั้นปุ๊บพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าโฟ แค่นี้พอ
เออเปลี่ยน
เปลี่ยน
สรุปให้เปลี่ยนนะ
โฟแค่นี้พอแล้วกูหันไปถามเลยแล้วหนูเต้นแบบโฟได้ไหม
เออ
ไม่ได้มดต้องเต้นเต็มๆกูแบบโอ้ยกูอีกแล้ว
อืม จะบอกว่าทุกเพลงเลยนะมดอะจะเป็นคนที่เต้นถูกแล้วเราจะเต้นในเวอร์ชันที่อ่อนดอย
ไม่เวอร์ชันง่ายเวอร์ชันง่ายเวอร์ชันง่าย
เออเวอร์ชันที่อ่อนกว่ามดนิดนึงเพราะว่าฉันอะทำไม่ได้คือบิดมือกลางแขนคอกระจึกกระจึกหมุนซ้ายหมุนขวาคือมันยากมาก
เวอร์ชันง่ายเวอร์ชันง่าย มันไม่ได้เว้ย
มันยากมากแล้วสุดท้ายมันก็คือทำแค่นี้อยากได้แฟนเก่าเพิ่มแม่มันก็บิดแค่นิดเดียวใช่
เกาเพิ่มไหมเอาอีกคนนึงมา แล้วตอนกูเต้นคือมึงบิดแค่นี้ใช่ไหมกูใส่เต็มมากกูแบบอยากได้แฟนเขา
เออ มันก็เลยดูอีมดมันสนุกเกินเพลงหรือเปล่า
ทุกคนก็คิดว่าแบบมึงมันอะไรขนาดนั้นวะ inner ทำไมมึงมาขนาดนั้น
แต่สุดท้ายคือมดถูกนะ
อันนี้คือท่าที่ถูกต้องอันนี้คือท่า origi
ถ้าเกิดคุณอยากเก๋อยากดูเป็นคนเต้นเก่งคุณต้องเต้นตามมดเพลงนี้นะหนึ่งสองสามอยากได้แฟนเก่าเพิ่มไหมเอาอีกคนนึงไหม เออท่านี้
มีท่านี้ด้วย
ท่านี้ก็เหมือนกันทุกคนมันน่ารักตรงไหนวะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย มึงมันน่ารักตรงไหนวะทุกคน คือคิดดูดิแต่โปรดเต้นไม่ได้ มันก็เลยเป็นแบบเออแค่นี้น่ารักน่ารัก
ไม่ พอก็ได้แค่นี้
เออ
แล้วพอแค่นี้
เออ
แต่กูที่ได้รักษากูได้ไง โอ้ย
เออดึงดาวเออดึงดาวดึงยังไงวะดึงดาว
ดึงดาวดึงดาวดึงดาวใน MV ที่มึงดึงอ่ะ
ทำไงวะ ทุกคนเดี๋ยวนะจำไม่ได้แล้วก็สอนกูดึงยังไงวะ
คือถ้า origi ดึง ถ้า origi ดึง
ทำไม่ได้
มา กูเหวี่ยงเชือก
เออ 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 เออทุกคนแล้วคิดว่าฉันจะ wave กับอีมดได้ไหม
ไม่
ดึงมาแล้วก็ wave wave wave
แล้วรู้ไหมเวลามึงดึงอะมึงดึงยังไง
ดึงอย่างนี้
เวลา ตอนที่มึง wave อะกูจำได้ตอนถ่ายวีเวลามึงจะดึงดาวมึงไม่ได้ทำแบบนี้เลยเว้ยมึงทำอย่างเงี้ย
คือทุกคนมันยากเว้ยฉัน wave ไม่เป็นเขาบอกว่าให้คว้างไปแล้วก็ดึงปุ๊บแล้วก็ wave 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 สมมติแต่กูทำให้ดูหน่อยไหม อย่างเงี้ย
แม่ไม่มันทำอย่างนี้มันทำอย่างเงี้ย
ทำไม่เป็น
มันทำอย่างเงี้ย อ่ะวันนี้นะคะก็คือเรียกได้ว่าเรารวมเพลงที่มีการปรับเปลี่ยนใช้คำนี้ดีกว่ามีการปรับเปลี่ยนถ้าเกิดเพลงไหนที่เราไม่ได้พูดถึงนั่นก็คือมันก็เป็นอย่างนั้นตั้งแต่แรกแหละมันก็เป็นตามนั้นแหละแต่ว่าไอเพลงพวกนี้เนี่ยคือ
ใช่ มันก็ไปตามนั้น
origi จริงๆเนี่ยมันเป็นอีกแบบ
อืม
แล้วใน MV ที่เต้นออกมาจริงๆเวลาเราไปเต้นตามคอนเสิร์ตจริงๆเนี่ยมันเป็นอีกแบบวันนี้ทุกคนก็ได้รู้กันแล้วแล้วก็เอาไปฝึกเต้นตามกันได้
เอางี้ดีกว่าถามเพื่อนๆว่าในคอนเสิร์ตคามิกาเซ่อยากให้โฟร์มดเต้นเวอร์ชันไหนเออ
มึงถ้าเกิดมึงเจอเวอร์ชั่นแบบใส่คอไปทำไง
อ่ะกูก็ทำได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อ้าวถามนิดนึงให้เม้นต์มาดีกว่าว่าอยากเห็นโฟร์มดเต้นในเวอร์ชันไหนในคอนเสิร์ต
ก่อนที่จะไปอย่าลืมนะคะใครยังไม่ได้กด sub กด sub แล้วก็กดกระดิ่งให้ฉันด้วยนะจ๊ะอย่างที่โฟบอกมีอะไรคอมเมนต์มาข้างล่างไปเหอะเหนื่อยละ
ออกไปแล้วเหรอ
มึงจะถ่ายต่อไหมเดี๋ยวกู
กดไลค์ให้ด้วยนะ ถ้าเกิดแบบว่าพี่โฟ วันหลังรบกวนไม่เต้นอีกถ้าเกิดใครไม่อยากให้โฟเต้นแล้วก็กดไลค์แล้วกันนะคะ
ไอ้เหี้ยสรุป dislike กัน สรุป dislike คลิปกูมันเต็มเลยชิบหายเลยนะ
อ้าวโอเคไปแล้วบ๊ายบาย